คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยขโมงท่องถิ่นไทยนะครับวันนี้เราจะไปไกลภาคเหนือจังหวัดลำปางก่อนที่จะไปคุยข่าวคลุกสุขสัญจรวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับสัญลักษณ์ของจังหวัดลำปางก็รู้กันอยู่ครับว่ารถม้าฮะ
ช้าง ช้าง
ช้างช้างเดี๋ยวช้างตามหลังมานะครับ
ช้าง รถม้า ไก่
ช้าง รถม้า
ไก่
ไก่ไก่ก็คือชามกาไก่นะคุณบอลพัฒน์นะครับภาษาบ้านนอกเขาเรียกว่าชามกาไก่กาไก่ไม่ใช่ตรานะ
ใช่ กาไก่ บ้านดิฉันเรียกชามกาไก่ เห็นมาตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ
เออกาไก่เหมือนกันนะ
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยจะใช้ชามกาไก่เอาไว้พุ้ยข้าวต้ม
เออ
อร่อยมากโอ้นานแล้วเหรอ
เออครับ อ้าว ครับฮะ
นานยังอ่ะ
ครับนานแล้ว
เอานานแล้วนะ
<laughs> นะครับเราจะไปดูนะครับว่าเรื่องของอุตสาหกรรมนะครับเมืองเซรามิกที่ว่านี้ตอนนี้พัฒนาการคืบหน้าไปถึงไหนการปั้นชามไก่แบบโบราณที่ว่าเห็นนี้นะครับอันนี้เป็น้ทำสาธิตที่ดูเฉยๆแบบโบราณวิธีการปั้นชามกาไก่นะครับว่าความยากลำบากหรือฝีมือนั้นอยู่แบบตรงไหนแล้วก็ทำอย่างไรบ้างอันนี้ทำให้เห็นแบบโบราณนะครับย้อนไปสมัยอดีตนานมาแล้วตั้งแต่นะครับที่
ค่ะ นี่ โอ
ชาวจีนแผ่นดินใหญ่นะครับชื่อนายอาปาอี้ซิมยูแซ่ฉินนะครับมาอยู่เมืองไทยตั้งแต่ สองสี่เก้าแปด โน่นนะครับมาที่จังหวัดลำปางเนี่ยโอ้เห็นเลยว่าเป็นแหล่งแร่ดินขาวนะครับสมบูรณ์มากที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางก็เลยมีการตั้งโรงงานแห่งแรกขึ้นเลยนะครับชื่อว่าโรงงานร่วมสามัคคีแล้วก็ทำนะครับชามกาไก่ส่งขายออกในประเทศไทยนะครับจนกระทั่งนี้นะแหมนะครับไปไปมามาแล้วไม่ทราบได้นะครับอุตสาหกรรมมันเจริญไปมากมายสุดท้ายนะครับไอ้ชามกาไก่มันก็ตายไปครับคุณพรพัฒน์เนี่ยนะครับตายไปแล้วใครฟื้นขึ้นมาก็ไม่รู้
อืม โอ้ค่ะ ก็แน่นอนนะคะ ก็คือว่าเป็นทายาทรุ่นที่สามของอาปาอี้อาปาก็คืออาปาอาปาก็คือคุณพ่อนั่นเองนะคะเขาก็เรียกอาปาอี้
อืมครับ อืม
โดยนะคะ รุ่นนี้ก็คือเอ่อคุณพนาสินธนบดีสกุลนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบนั่นเองนะคะ
อืมครับ
ที่เห็นอยู่นี้เป็นวิวัฒนาการที่ทันสมัยขึ้นสำหรับการทำชามกาไก่ค่ะ
ใหม่แล้ว
เพราะว่าก็ใช้เครื่องมือกันนะคะ
โอ้
จากที่เมื่อก่อนเนี่ยก็จะต้องใช้มือหมุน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 ไอ้ที่หมุนหมุนหมุนเนี่ยเขาเรียกว่าจิ๊กเกอร์มือนะคะ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็เลยกลายมาเป็นจิ๊กเกอร์เครื่องกันไปแล้วนะคะ
ครับ
เป็นเครื่องปั้นกันอย่างที่เห็นนั่นนะคะ
โอ
แล้วก็ยังมีกรรมวิธีเขาพยายามที่จะอนุรักษ์แบบดั้งเดิมเอาไว้ให้ได้มากที่สุดเพราะว่ามันเป็นภูมิปัญญา
้ อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วชามกาไก่เนี่ยคนจีนเนี่ยเขาคิดค้นขึ้นมาเนี่ยนะคะตั้งแต่สมัยร้อยกว่าปีที่แล้วนะคะ
อืม ครับ
ตอนแรกเป็นจีนแค่แล้วตอนหลังนี่ก็มาเป็นจีนแต้จิ๋วนะคะ แล้วก็นำเข้ามาเมืองไทยค่ะ พอปัจจุบันนี้นะคะ ทางหลังจากที่มันหายไปจากสังคมไทยได้พักใหญ่ๆนะคะ
อืม
ตอนหลังเนี่ยก็มีการรื้อฟื้นขึ้นมาโดยคุณพนาสินธนบดีสกุลอย่างที่เห็นนะคะ
นี่
ก็มีการริเริ่มผลิตชามไก่ในรูปแบบโบราณ กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปรากฏว่า
อื มครับ
ได้รับความนิยมพอได้รับความนิยมแน่นอนค่ะก็ต้องนะคะไปจดสิทธิบัตรสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ให้ชามไก่นั้นจะต้องมาจากลำปางเท่านั้นที่เห็นอยู่นี้นะคะวาดลวดลายเป็นสีสีเนี่ยจะต้องแบบนี้เท่านั้นนะคะถึงจะเป็นชามกาไก่ที่แท้จริงนะคะแล้วก็แหมไม่ต้องบอกเลยนะคะว่าไว้พุ้ยข้าวเนี่ยอร่อยมากๆเลยไม่รู้มันเป็นการว่าเป็นที่ข้าวอร่อยหรือว่าเป็นที่ชามอร่อยกันแน่นะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าของแท้ที่เป็นของเดิมจริงๆเนี่ยนะคะเมื่อสมัย
โอ้ อื มครับ อ่า โอ้ครับ อืม อืมครับ
สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยหาไม่ได้แล้วกลายเป็นสิ่งของที่มีค่านะคะคนหากันเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่เห็นอยู่ในตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นของใหม่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะเก็บก็เก็บรักษาไว้ได้ค่ะ
อื ม ครับ โอ้ นะครับมีมีโชว์อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ชามตราไก่ที่จากพิพิธภัณฑ์เซรามิกธนบดีนะครับอ้าวลองฟังเสียงเจ้าของดูนะครับชนรุ่นหลัง
วัตถุประสงค์ของการทำพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะครับ ก็มีอยู่ สาม ประการเพื่อจะเก็บรักษานะครับประวัติศาสตร์นะของครอบครัวธนบดี ส่วนที่สองก็คือเรามีเตามังกรโบราณนะซึ่งเป็นเตาที่เก่าแก่ที่สุดของจังหวัดลำปาง สุดท้ายก็คือเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยว ให้คนมาศึกษาศิลปวัฒนธรรม แล้วก็เข้ามาเยี่ยมชมลำปางมากขึ้นครับ พิพิธภัณฑ์เซรามิกธนบดีนะครับเปิดทำการทุกวันขอเรียนเชิญนะครับนะขึ้นทางเหนือแวะลำปางอย่าลืมพิพิธภัณฑ์เซรามิกธนบดีครับ
เออน่ายกย่องนะครับอืม
แหมขอบอกนิดนึงได้ไหมถ้าขึ้นทางเหนือขึ้นทางเหนือไม่ได้ไม่ได้ไปลำปางแวะพิษณุโลกก็ได้ค่ะบ้านดิฉันก็ขาย
อืม อื
ไปรับมาจากลำปางนี่แหละ
ม ครับโอ้นะครับนี่สวยงามมากโดยเฉพาะเรื่องของวัสดุอุปกรณ์โบราณแบบนี้นะครับที่มีการรอขอขึ้นทะเบียนอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะเตาเผาแบบโบราณกระบวนการวิธีการเขาบอกว่าจะให้ดูดีนะครับก็เผาตั้งสองรอบอุณหภูมิไม่ต้องห่วงนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบองศาอย่างนี้เผาคนก็ไหม้นะครับแล้วก็เผาชามเพื่อให้เกิดความแข็งแกร่งนะครับสีสันแวววาว
อืม อืม ต้องลวดลายแบบนี้นะ
เออนะครับต้องสีแบบนี้คนเขียนนะครับก็มีเพียงสองคนเท่านั้นเองที่เขียนหลายคนไม่ได้เดี๋ยวเขียนไม่เหมือนกันนะครับพี่คนนี้ก็ทำแบบโบราณพี่เมื่อสักครู่นี้ก็ทำแบบทันสมัยหน่อยนะครับก็อ้าวอนุรักษ์เอาไว้สิ่งดีๆเหล่านี้
สีแบบนี้ เออ อ่าใช่ค่ะค่ะใช่ค่ะใครจะดูนะคะใครจะดูไปที่ถนนวัดองค์คำตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะคะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของนะคะธนบดี
ครบกัน อืมครับ อืม ครับ
ดอท คอม ก็ได้นะคะ
อืม